สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Drama-Comment เมื่อนางแบบสาวชาวกัมพูชา แต่งชุดไทยแต่บอกว่านี่คือชุดดั้งเดิมกัมพูชา ออกตัวก่อนว่าน้องนางแบบคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับกับ Drama-Comment ทั้งหมดของวันนี้ น้องเป็นลูกครึ่งที่ไปโตที่ออสเตรเลีย ก็ไม่ได้อินกับความละเอียดอ่อนของสองชาติที่กำลังดราม่ากัน แค่เช่าชุดจากด้านหน้าแล้วก็โพสท่าถ่ายสวยๆ โดยเป็นคลิปจากช่องชื่อ TERRY ในคลิปชื่อ Vlog การเดินทางกัมพูชาเสียมเรียบ ตอนที่หนึ่ง สำรวจนครวัดในชุดเขมรโบราณ พูดภาษาเขมร แอดอยากขอว่าคลิปเนี้ยแอดหาข้อมูลเยอะมากๆ ขอให้โฟกัสที่การถกเถียงกันด้วยหลักฐานที่ยกมา อย่าไปลงที่ชนชาติหรือตัวบุคคลใดๆ อย่างน้องเองในคลิปอื่นๆน่ะน้องก็มาเที่ยวเมืองไทย ไม่ใช่ว่าไม่ชอบประเทศไทยนะครับ โดยในคลิปเนี่ยนางแบบสาวได้แต่งชุดไทยไปเดินทางท่องเที่ยวนครวัด และได้โพสต์วิดีโอสวยๆลงในช่องส่วนตัวของเธอ เธอบอกว่าสวัสดีทุกคน ขอบคุณมากสำหรับความรักและการสนับสนุนของคุณจนถึงวันนี้ และขอบคุณที่รับชมวิดีโอ vlog เสียมเรียบนี้ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามากมายมาบอกว่านางแบบสวยมากในชุดประจำชาติ ชุดดั้งเดิมตามวัฒนธรรมกัมพูชา และแน่นอน มันทำให้มีคนไทยมากมายได้มาโต้เรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีฮาหรือดราม่ากันขนาดไหน ส่วนใครอยากดูตัวเต็มก็ตามไปได้เลย แอดวางลิงก์ไว้ให้ แต่ก่อนอื่น ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้แอดมินหาเรื่องราวดีๆ มาให้ชมกันต่อไปนะครับ โดยคนไทยคนแรกได้บอกว่า คุณใส่ชุดไทยไม่ใช่เขมร ชุดเนี้ยซื้อจากไทยและผลิตในไทย เขมรไม่เคยใส่ชุดนี้มาก่อนคนไทย เขมรลอกแบบมาจากคนไทยหลังจากที่ละครบุพเพสันนิวาสโด่งดัง ชาวกัมพูชาคนต่อมาตอบโต้ว่า เธอสวมชุดจักรวรรดิขอมไม่ใช่ชุดไทย ซึ่งก็มีชาวไทยมาตอบกลับว่า งั้นโชว์หลักฐานที่กำแพงนครวัดสิ มันไม่มีหรอก เพราะชาวนครวัดไม่เคยสวมสบายแบบนี้ ชาวไทยคนบอกว่า นี่เป็นชุดไทยประยุกต์ไม่ใช่ชุดเขมร เพราะกัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของสยามหรือไทยในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าชุดที่สลักบนกำแพงนครวัดไม่เหมือนกับชุดที่คุณใส่อยู่ ชาวกัมพูชาคนต่อมาบอกว่า คุณอาจจะคิดถูก เพราะวัฒนธรรมกัมพูชาและไทยค่อนข้างคล้ายกันในหลายๆด้าน แต่ยืนยันว่าชุดเนี้ยเป็นชุดเขมรโบราณ ฉันหมายถึงถ้าไม่ใช่ แล้วทำไมเธอถึงใส่ชุดไทยไปวัดกัมพูชาล่ะ ก็ในเมื่อเธอเป็นคนกัมพูชา ซึ่งก็มีชาวไทยมาตอบกลับว่า คุณควรดูบนผนังของนครวัดว่าชุดเขมรเป็นอย่างไร ใช่ เธอเป็นชาวกัมพูชา ทำไมเธอถึงใส่ชุดไทยล่ะ และผมต้องการจะบอกว่าไทยและกัมพูชาไม่เหมือนกัน คนกัมพูชาอีกคนมาตอบกลับว่าชุดที่ใส่อยู่เนี่ยเรียกว่าสบาย ไปค้นคว้าก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่คุณไม่รู้ ไม่สำคัญว่ามันจะเป็นของไทยหรือของกัมพูชา ภูมิภาคนี้ยิ่งใหญ่กว่าสยามมาก ก่อนที่คนไทยจะย้ายลงมาจากยูนาน วัฒนธรรมของเราเก่าแก่กว่าสยามมาก ใช่ มันคล้ายกัน เพราะคนไทยขโมยวัฒนธรรมของเรา นาฏศิลป์ ดนตรี อย่าปล่อยให้คนไทยหลอกคุณ พวกเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และแหล่งกำเนิดของเขมร คนไทยคนต่อมาได้มาโต้ว่า คุณควรดูกำแพงนครวัดของคุณ ว่าวัฒนธรรมคุณเป็นอย่างไร เลิกหลอกตัวเอง คนกัมพูชารับวัฒนธรรมไทย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าไทยไปขโมยวัฒนธรรมเขมร ตลกมาก การที่ชาวกัมพูชาไม่สามารถแยกความต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยและเขมรได้ แสดงว่าการศึกษาของกัมพูชามีปัญหา ถ้าจะบอกว่าวัฒนธรรมไทยคือวัฒนธรรมเขมร ทำไมวัฒนธรรมเขมรดั้งเดิม หรือแม้แต่บนกำแพงนครวัด ไม่เคยมีภาพการใส่ชุดไทย วัฒนธรรมสองแบบนี้ต่างกันมาก คนที่ควรไปศึกษาค้นคว้าใหม่คือคุณ คนไทยอยู่บนแผ่นดินนี้มา สี่พัน ปี แต่ถูกขอมรุกราน แต่เมื่อไทยได้ดินแดนกลับคืนมา และล้มล้างอำนาจของเขมรในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม กลับบอกว่าไทยเป็นโจร ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะโจรคือเขมร และที่สำคัญ กัมพูชาไม่เคยมีวัฒนธรรมไทย กัมพูชาเริ่มมีวัฒนธรรมไทยในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เป็นต้นมา เพราะขณะนั้นไทยเรืองอำนาจมาก และปกครองกัมพูชานานถึง ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ปี จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยเสียกัมพูชาให้ฝรั่งเศส คนกัมพูชาคนเดิมมาโต้ว่าก็อย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้ทั้งสองประเทศมีความใกล้ชิดกันมาก และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานซึ่งกันและกัน คุณจะคาดหวังอะไร ในเมื่อไทยกับกัมพูชาทำสงครามกันหลายครั้ง แย่งชิงดินแดนกันไปมา วัฒนธรรมและประเพณีจะปะปนกัน คุณจะทำอะไรได้ล่ะ ประเพณีของคุณได้กลายเป็นประเพณีของเรา และประเพณีของเราได้กลายเป็นประเพณีของคุณ และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น บรรพบุรุษของฉันก็สวมชุดเหล่านี้มาเป็นเวลานาน อาจจะไม่ได้อยู่บนกำแพงนครวัด เพราะตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ชุดนั้น หรือแม้ว่าเราจะสวมใส่มันตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ คนไทยคนเดิมมาแย้งว่า ไม่ มันไม่ปกติ คุณบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมของคุณ ถึงแม้จะเป็นวัฒนธรรมไทยและชุดไทยในกัมพูชา ก็แตกต่างจากชุดไทยในไทยแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในปัจจุบันกัมพูชาใช้ชุดไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนในไทยเป๊ะ คุณบอกว่าเป็นวัฒนธรรมเขมร ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคือวัฒนธรรมไทย ในประเทศไทย เวลาเราใส่ชุดเขมร เราจะพูดว่ามันคือวัฒนธรรมเขมร ชาวกัมพูชาคนเดิมซึ่งเหมือนจะไม่ยอมแพ้ได้มาตอบกลับว่า โอเค มันอาจจะเป็นชุดไทย แต่คุณและฉันไม่มีวันรู้จริงๆว่ามันเป็นชุดไทยหรือเปล่า เพราะไม่มีใครเกิดในศตวรรษที่ สิบสอง และได้เห็นด้วยตาตัวเอง เรามาจบการโต้เถียงกันเพียงแค่นี้ ไม่มีประโยชน์ที่จะโต้เถียงกับสิ่งที่เราไม่รู้จริง และไม่มีประสบการณ์กับตัวเอง มันทำให้เราทั้งสองประเทศดูแย่ ชาวกัมพูชาคนต่อมาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้ประดิษฐ์ชุดนี้สงบสติอารมณ์หน่อยประเทศของคุณไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ซึ่งก็มีชาวไทยมาบอกต่อว่าชุดนี้ออกแบบโดยปีแอร์บาลแมงดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สำหรับปีแอร์อเล็กซานเดรคลอเดียสบาลแมงเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสและผู้ก่อตั้งบาลแมงซึ่งเป็นแฟชั่นเฮาส์ชั้นนำหลังสงครามโลกเขาเป็นที่รู้จักในความซับซ้อนและความสง่างามเขาบรรยายศิลปะการตัดเย็บเสื้อผ้าว่าเป็นสถาปัตยกรรมแห่งการเคลื่อนไหวคนไทยอีกคนก็แย้งต่อว่าย้อนกลับไปดูสมัยก่อนว่าการแต่งกายของชาวเขมรเป็นอย่างไรผมแปลกใจมากที่คนกัมพูชาแยกวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมเขมรไม่ออกวัฒนธรรมเขมรน่ะสิ้นสุดลงในศตวรรษที่สิบสองหลังจากศตวรรษที่สิบสามก็กลายเป็นวัฒนธรรมไทยเพราะไทยปกครองกัมพูชามา สี่ร้อยถึงหกร้อย ปีและไทยเพิ่งเสียกัมพูชาให้ฝรั่งเศสหลังสงครามโลกครั้งที่สองชาวกัมพูชาอีกคนมาสวนว่าคุณปกครองใครคุณจะปกครองบางสิ่งโดยไม่มีหลักฐานได้ยังไงผมไม่เห็นวัดหรือเมืองที่ไทยสร้างในกัมพูชาแต่ผมเห็นเมืองและวัดของจักรวรรดิเขมรหลายร้อยแห่งที่สร้างขึ้นในประเทศไทยของคุณชาวกัมพูชาอีกคนมาแย้งว่าขอมปกครองเผ่าไทยมันนานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเมื่อจักรพรรดิเขมรพระเจ้าสุริยวรมันที่สองทอดพระเนตรเห็นชนเผ่าไทยพระองค์ตรัสว่าพวกเขาเปลือยท่อนบนและได้มอบเสื้อผ้าแบบอารยธรรมเขมรให้พวกเขาสวมใส่ชาวไทยก็งัดข้อเท็จจริงมาบอกว่าไทยปกครองกัมพูชาในคริสตศตวรรษที่สิบสามแล้วไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย ปีของคุณมาจากไหนหยุดสร้างข่าวปลอมสักทีชาวกัมพูชาก็มาตอบว่าคุณต้องการให้ผมอธิบายเรื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ปีใช่ไหมก็นับจากฟูนันเจละและอาณาจักรเขมรนั่นคือสามอาณาจักรที่ปกครองชนเผ่าสยามของคุณตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งถึงศตวรรษที่สิบห้าชาวไทยคนเดิมก็มาตอบกลับว่าสามอาณาจักรอะไรฟูนันไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศไทยฟูนันแค่ขยายอำนาจมาแถบนี้เพราะคนไทยอยู่ในดินแดนนี้มา สี่พัน ปีก่อนที่ฟูนันจะถือกำเนิดขึ้นบนโลกนี้คุณควรศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีก่อนและกัมพูชาขยายอำนาจมาไทยเพราะขอมโค่นล้มอาณาจักรทวารวดีชาวกัมพูชาที่ไม่รู้จะเถียงยังไงก็บอกว่ากัมพูชาจะเป็นหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอไม่ว่าคุณจะปฏิเสธมากแค่ไหนก็ตามวัดเขมรโบราณมีอยู่มากมายในประเทศไทยลาวและเวียดนามคุณสามารถเกลียดคนเขมรได้แต่ฉันรับประกันว่าถ้าคุณตรวจ ดี เอ็น เอ บางคนอาจจะเป็นคนเชื้อสายเขมรมากกว่าคนไทยชาวกัมพูชาอีกคนมาบอกว่าสบายเป็นรูปสลักบนกำแพงนครวัดในพุทธศตวรรษที่สิบสองสยามขณะนั้นอยู่ที่ไหนมีแต่ไทยกระไดที่อยู่ในป่าของจีนตอนใต้ชาวไทยก็มาแย้งว่าบนกำแพงนครวัดไม่เคยมีหลักฐานเรื่องสตรีนุ่งสบายอันที่จริงแล้วกัมพูชายังไม่มีหลักฐานว่าผู้หญิงแต่งกายด้วยสบายก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเก้าภาพแกะสลักบนนครวัดก็มีแต่นางอัปสราเปลือยอกเต็มไปหมดทุกอย่างในกัมพูชาลอกเลียนแบบวัฒนธรรมไทยจงเรียนรู้ประวัติศาสตร์สากลให้มากขึ้นวันนี้ชาวกัมพูชาพยายามสร้างหลักฐานเพื่อเคลมชุดไทยแต่หลักฐานไทยโบราณเรื่องสตรีนุ่งสบายยังชัดเจนกว่าเขมรมากชาวกัมพูชาคนไม่ยอมแพ้บอกว่า ชุดไทยที่ไหนกัน นี่คือชุดประจำชาติและชุดพื้นเมืองของกัมพูชา มีอายุย้อนไปก่อนสมัยสุโขทัยเป็นผู้สร้างด้วยซ้ำ ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์มาก่อน คราวหน้าค่อยคุยกัน ชาวไทยคนก็มาแย้งว่า คุณไม่สามารถใส่ชุดแบบนี้ไปถ่ายรูปที่นครวัดได้ในขณะนี้ เพราะหน่วยงานอัปสราสั่งไม่ให้สวมชุดแบบนี้ที่นครวัด เพราะมันเป็นชุดแบบไทย ไม่ใช่ชุดแบบคนนครวัด น่าเสียดายที่ชาวกัมพูชาไม่รู้ว่าเป็นชุดไทยที่รับเข้ามาในกัมพูชา หลังจากได้รับอิทธิพลจากอยุธยาและรัตนโกสินทร์ ชาวกัมพูชาคนเดิมที่ไม่มีหลักฐานใดๆก็ยังยืนยันว่า แต่ทั้งหมดที่ผมได้ยินมาคือ ชาวสยามเรียกร้องสิ่งต่างๆ ตามคำบอกเล่าของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองของเขมร เมื่อพระองค์เห็นชนเผ่าสยาม พวกเขาเปลือยท่อนบน แล้วเผ่าเถื่อนแบบเนี้ยจะผลิตเสื้อผ้าที่ซับซ้อนเช่นนี้ได้ยังไง ชาวไทยคนต่อมามาแย้งว่า บนกำแพงนครวัดทั้งหมดทำไมผมไม่เห็นชุดแบบดั้งเดิมของเขมรแบบนี้ ก่อนที่ละครบุพเพสันนิวาสจะเปิดตัวในกัมพูชาล่ะ ชาวไทยคนต่อมายกแหล่งอ้างอิงจากประวัติศาสตร์จีนว่า ชาวกัมพูชาได้โปรดกลับไปอ่านบันทึกของเอกอัครราชทูตจีนโจต้ากวาน สำหรับโจต้ากวานเนี่ยเป็นนักการทูตชาวจีนในรัชสมัยจักรพรรดิเฉินจง ราชวงศ์หยวน เขาเดินทางไปเมืองพระนครในเดือนสิงหาคม คศหนึ่งสองเก้าหก จนถึงเดือนกรกฎาคม คศหนึ่งสองเก้าเจ็ด ในสมัยพระเจ้าอินทรวรมันที่สาม และบันทึกขนบประเพณีกับสถานที่ต่างๆ การเดินทางของเขาเป็นที่รู้จักมากกว่าบันทึกก่อนหน้าของทูตจีนคนใด เพราะเขาได้บันทึกชีวิตในเมืองพระนครเอาไว้โดยละเอียด ซึ่งรู้จักกันในชื่อเจนล่าเฝิงถูจี้ บันทึกขนบประเพณีเจนละ ปัจจุบันเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเมืองพระนครและจักรวรรดิเขมร ซึ่งโจต้ากวานได้บันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า ชาวสยามที่อพยพมาจากพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรพระนคร และอาศัยอยู่ในชุมชนชาวสยาม ใกล้กับศูนย์กลางเมืองพระนคร เป็นผู้เชี่ยวชาญการทอผ้า และสอนการทอผ้าให้กับชาวพระนคร ชาวสยามเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยกระได ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทอผ้า ชาวไทยคนต่อมาก็มาแย้งว่าภาพสลักบนกำแพงนครวัดเต็มไปด้วยนางอัปสราเปลือยอก แต่ภาพเขียนสีฝาผนังแบบไทยอยุธยาโบราณเต็มไปด้วยสตรีนุ่งสบาย ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่ามีสตรีนุ่งสบายในกัมพูชาก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเก้าเลยนะ แล้วก็มีคนอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาอีกคนมาหาเรื่องโดนเพื่อนร่วมชาติด่าว่าฉันเป็นอเมริกันเชื้อสายกัมพูชา แน่นอนว่านี่ต้องเป็นชุดไทย เพราะชุดพื้นเมืองของกัมพูชาดูแตกต่างไปกว่านี้ ชาวกัมพูชาคนมาแย้งเพื่อนร่วมชาติว่าชุดเนี้ยไม่มีอะไรเหมือนชุดไทยยกเว้นร่ม ซึ่งก็ไม่ใช่ของไทยด้วย ผมศึกษาประวัติขอมก็ไม่ปรากฏว่าคนไทยประดิษฐ์ชุดนี้ คนอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาคนเดิมก็มาแย้งว่า แต่แล้ววัฒนธรรมมีความแตกต่าง ดังนั้นเวลาคนไทยใส่ชุดกัมพูชามักจะบอกว่าเป็นของกัมพูชา แต่สิ่งที่ทุกคนต้องการจะพูดคือไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นของกัมพูชาหมด ฉันเคยใส่ชุดกัมพูชา แต่ไม่เคยใส่ชุดแบบนี้ และไม่ใช่ฉันคนเดียวที่บอกว่านี่เป็นชุดไทย คนไทยยังบอกว่านี่คือชุดไทย แล้วคนไทยจะมีชุดพื้นเมืองของตัวเองไม่ได้เหรอ ทุกอย่างต้องเป็นของกัมพูชางั้นเหรอ เราควรต้องเคารพวัฒนธรรมคนอื่นด้วย ชาวกัมพูชาคนต่อมาที่พยายามจบดราม่าบอกว่ามันคือสิ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย หรือวัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยหรือกัมพูชา ล้วนมาจากรากเหง้าเดียวกัน เราทุกคนต่างเป็นลูกหลานของอาณาจักรเขมร เราต้องต่อสู้เพื่อเจ้าของวัฒนธรรมและประเพณีของเราโดยชอบธรรม ไทยและกัมพูชาควรช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีของเขมร เหมือนจะโหมไฟมากกว่าจบดราม่านะครับเนี่ย ชาวไทยคนต่อมามาแย้งว่าเป็นชุดประจำชาติไทยและร่มแบบล้านนาเชียงใหม่ ทำไมใส่ชุดไทยแล้วอ้างว่าเป็นของกัมพูชา ชาวกัมพูชาคนเดิมที่ไม่มีหลักฐานอะไรก็มายืนยันต่อไปอีกว่า อย่างที่พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและสุริยวรมันที่สองของเขมรตรัสไว้ เมื่อพวกเขาเห็นชนเผ่าไทย พวกเขาเปลือยท่อนบนและได้มอบเครื่องแต่งกายให้ ชาวไทยผู้ทนไม่ไหวกับการพูดซ้ำไปซ้ำมา โดยขาดหลักฐานของชาวกัมพูชาคนนี้ได้บอกว่า ประวัติศาสตร์นั่นมันปลอม โรงเรียนไหนสอนกันเนี่ย ชาวไทยคนต่อมาบอกว่า นี่คือชุดไทยไม่ใช่ชุดเขมร กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรมของเขมรเตือนคนเขมรแล้ว หยุดใส่ชุดไทยในนครวัด เช็คข่าวได้เลยที่คแมร์ไทม์ และชาวไทยคนสุดท้ายได้มาสรุปทุกดราม่าด้วยข่าวจากอีกสำนักข่าวกัมพูชา โดยบอกว่าถึงชาวกัมพูชา โปรดค้นหาและอ่านข่าวใน The Phnom Penh Post ข่าวบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์เรียกร้องให้ธุรกิจเครื่องแต่งกายในพื้นที่นครวัด ปฏิบัติตามบรรทัดฐานและประเพณีของชาวกัมพูชา และหลีกเลี่ยงความสับสนโดยการโชว์เสื้อผ้าที่ไม่ใช่ของเขมร แต่มาโฆษณาว่าเป็นของเขมร เพราะธุรกิจบางแห่งใช้เครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของประเทศเพื่อนบ้าน ขณะนี้ประชาชนได้ทราบสาเหตุที่ทางการไม่อนุญาตแล้ว เราสั่งไปแล้ว ไม่ใช่แค่ชาวเขมร นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย หากพวกเขาแต่งตัวไม่เหมาะสมด้วยชุดเพื่อนบ้าน พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าชมนครวัด เพราะนี่คือปัญหาด้านจริยธรรม ครับและทั้งหมดคือคอมเมนต์ชาวกัมพูชา และชาวไทยที่มาดราม่าคอมเมนต์เกี่ยวกับการใส่ชุดไทยของนางแบบสาว เพื่อท่องเที่ยวในนครวัด แอดทำคลิปนี้ด้วยความระมัดระวัง ตัดทุกคำด่าทอหรือคำดูถูกเหยียดหยามกันออกทั้งหมด เหลือแต่เนื้อเนื้อที่แอดพอจะหาหลักฐานมาประกอบได้ และเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับคนดู หวังว่าจะชอบกัน เพื่อนบ้านย่อมมีความขัดแย้งกันเป็นธรรมดา แต่เราควรจะเอาชนะกันด้วยหลักฐานไม่ใช่การด่าทอ หรือส่งต่อความเกลียดชังใดๆ และคอมเมนต์ทั้งหมดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากมีการผิดพลาดจากการแปลภาษา หรือแต่งเติมเพิ่มอรรถรสต้องขอโทษตรงนี้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดดราม่าคอมเมนต์ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ